Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want. Ballin' bigger than LeBron. Bitch, give me your money. Who y'all think y'all frontin' on? Like pop, pop, pop. Louis thirteen and it's all on me, nigga. You just bought a shot. Kamikaze if you think that you gon' knock me off the top. Shit, your wife in the backseat of my brand new foreign car. Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot.
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันดีกว่านะครับ จัดท่อออกท้ายงานดัด CNC นะครับ MG นะครับ MG นะครับ นี่นะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีพักนะครับผม ตัวนี้มีพักนะ โอเค โอเคครับ ตัวนี้มีพักนะครับ ถ้าไม่มีพักก็เสียงก็จะแซดกว่านี้หน่อยนะครับ เจ้าของเน้นใช้งานนะครับผม กระบะ เอ็ม จี ก็ตอนนี้ก็ คันนี้ก็เป็นคันแรกนะครับสำหรับร้านผมนะครับ ก็จัดงานดัดท่อ งานดัด CNC ไปเลยนะครับ ใช้ทีเดียวยาวนะครับ ใส่ทีเดียวยาวเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ โอเคครับ สนใจก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
Y'all should know me well enough. Bitch better have my money.